ก่อนจะไปฟังคลิปเต็มนะครับพี่การก็จะมาบอกแล้วก็มาพูดคุยกับน้องๆนะครับ เรื่องว่าควรจะซื้อนะครับมือถือมาเล่นเกมนี้ ภาคนี้หรือไม่นะครับ ก็สรุปสั้นๆ ก่อนไปดูคลิปเต็มนะครับ ก่อนไปฟังเหตุผลก็ถ้าสำหรับคนที่มีมือถือแล้วเล่นได้ก็สมควรเล่นนะครับเกมนี้ แต่ถ้าคนที่ไม่มีมือถือนะครับ แล้วจะเล่นเกมนี้จะไปซื้อมือถือมาเพื่อเล่นเกมนี้ สมควรไหมพี่การบอกเลยนะครับเอาสรุปสั้นๆก่อนไปฟังคลิปเต็มคือไม่สมควรฮะส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเพราะอะไรพี่การถึงบอกว่าไม่คุ้มที่จะ ซื้อมือถือมาเล่นเกมนี้นะครับก็ไปดูเหตุผลกันในคลิปเต็มได้เลยครับไปกันเลย เอาละครับสวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม ark Survival Evolved นะครับ Ultimate Mobile นะหรือว่า ark Survival Ultimate Mobile นะครับก็บอกตรงๆเลยครับวันนี้พี่การก็จะมาพูดนะครับถึงความเหมาะสมและควรซื้อมือถือหรืออุปกรณ์มาเล่นเกมนี้หรือเปล่านะฮะ อันนี้ขอสรุปแบบจริงๆเลยนะครับน้องๆตามความรู้สึกเลยนะก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นเกมใหม่สำหรับมือถือย้ำว่ามันเป็นเกมใหม่สำหรับมือถือก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสำหรับ พี ซี เกมนี้ก็คือเกมเก่านะครับก็คือ Ark Survival ภาคเก่าของ พี ซี นั่นแหละแค่เอามารีเมคให้ระบบลงมาเล่นในมือถือได้ถามว่า เรามาพูดหัวข้อหลักที่พี่การจะพูดเลยนะครับถามว่าคุ้มไหมถ้าจะซื้ออุปกรณ์มาเล่น Ark Survival Ultimate ภาคนี้ ถ้าในความรู้สึกของพี่การบอกเลยว่าไม่คุ้มครับ ถ้าใครจะซื้อมือถือมาเพื่อเล่นเกมนี้บอกเลยว่าไม่คุ้มครับน้องๆถามว่าทำไมถึงไม่คุ้มหนึ่งครับ เกมตัวนี้นะครับเป็นภาครีเมคจาก พี ซี นะครับ พี ซี นะครับที่สามารถเล่นเกมนี้ ได้นะฮะราคา ประมาณยืนยืนเลยนะยืนยืนเลย สองหมื่นเล่นได้ครับ เกมเนี้ยของ พี ซี อ่ะเล่นได้สามารถเล่น mod ได้ ย้ำนะครับราคา สองหมื่น เล่นได้ เล่นได้ครับ ของ พี ซี เลยนะคอมราคา สองหมื่น เล่นได้ครับแล้วคอมสามารถเล่นเกมอื่นได้เยอะแยะครับแต่ถ้าเป็นมือถือราคา สองหมื่น ถ้าจะซื้อมาเพื่อเล่นเกมนี้ ดีไม่ดีเล่นไม่ได้ครับหรืออาจจะเล่นได้แต่กราฟิกต้องบอกว่าแย่มากๆครับ อันนี้พูดตรงๆนะใครจะซื้อมือถือนะครับข้อหนึ่งใครจะซื้อมือถือมาเพื่อเล่นเกมนี้พี่บอกเลยไม่คุ้มครับ ตัวเกมเป็นภาคเก่าของ พี ซี ลง mod ไม่ได้นะครับน้องปรับสุดไม่ได้นะฮะปรับสุดนี่แหละฮะแถมมือถือน้องอาจจะพังไวด้วย ถ้าซื้อมาเพื่อเล่นเกมนี้เพราะเกมนี้เป็นเกมที่โคตรกินสเปคครับ พี่บอกเลยโคตรกินสเปค พี่บอกเลยอะ iPhone ที่สามารถเล่นเกมนี้แบบ ได้นะฮะแต่ถ้าจะเอาแบบว่าเล่นแบบลื่นๆอะ พี่เอาที่น้องเขา test ให้เห็นเลยเมื่อวานน่ะน้องแอนน่ะน้องแอน test ให้เห็นเลยนะครับ แอร์หก เปิดสุดเครื่องนี่ร้อนฟูดเลยร้อนปื๊ด จินตนาการถ้าน้องเล่นนานๆรับรองว่ามือถือน้องพังแน่นอนนะครับเจอความร้อนนานๆเจอการประมวลผลที่อยู่ในระดับแบบสูงนะครับ ระบบใช้งานแบบสูงๆอยู่ตลอดเนี่ย พังพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าจะซื้อมาเล่นเกมนี้พังฮะ ดังนั้นนะครับข้อหนึ่งนะครับควรซื้อมาเล่นไหมพี่การแนะนำว่าไม่ควรครับไดโนเสาร์เหมือนเดิมฮะ มีตัวใหม่นิดหน่อยแต่ถ้าซื้อคอมคุ้มกว่า เพราะว่ามือถือปัจจุบันเนี้ยราคาสูง เดี๋ยวพี่จะขึ้นนะครับรูปมือถือ iPhone นะครับ สิบสาม ขึ้นไปให้น้องดูราคา สองหมื่น อัพ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูเลยนะครับ สองหมื่น อัพ น้องๆถ้าจะซื้อราคาแบบนี้มาเพื่อเล่นเกมเนี้ย ซื้อคอมดีกว่าคอมเนี่ยไม่พังใช้งานได้นานกว่าแต่ถ้าน้องไปซื้อมือถือราคาเนี้ยมาเล่นพังแน่นอนพี่การบอกได้เลยว่าอย่าซื้อครับ แล้วถ้าแบบอยากจะเล่นจริงๆ ข้อสองนะครับถ้าผมอยากจะเล่นจริงๆควรจะ เล่นแบบไหนอะไรยังไงก็สำหรับคนที่มือถือเล่นได้ณปัจจุบัน มือถือน้องใช้ได้ แบบว่าคนที่มีมือถือสำหรับแบบว่าเล่นได้ในปัจจุบัน ก็คุ้มอยู่ ย้ำนะครับถ้าไม่ได้ซื้อใหม่แต่มือถือปัจจุบันของน้องเนี่ยสามารถเล่นได้ข้อสองนะมือถือปัจจุบันที่มีสามารถเล่นได้คุ้ม นะครับ มือถือที่เล่นได้ในปัจจุบันถ้าจะเล่นถือว่าคุ้ม อันนี้พี่แนะนำ ก็เล่นไปเถอะคุ้มฮะ ถ้ามันเล่นได้นะ แต่รับรองว่ามือถือน้องจะไปไวมาก เนื่องจากตัวเกมมีกราฟิกสูงก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ามีกราฟิกสูงทำให้การประมวลผลและการทำงานของระบบมือถือของน้องอ่ะต้องใช้ กำลังแรงในการ ในการแบบว่าเล่นเกมเนี้ยสูงมากเอาภาคเก่าเป็นเกณฑ์ภาคเก่าเป็นเกณฑ์อ่ะไอภาคที่เราเล่นอ่ะ Ark Survival Mobile แค่ภาคนั้นอ่ะก็จุกแล้วครับ แค่มือถือก็พังของพี่เนี่ยพังไปสามเครื่องสามเครื่อง แท็บเล็ต มินิไอ iPad mini ห้านะครับ iPhone เจ็ด Plus นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ ดิดิว iPad mini ไอ iPad อ่า ของ Huawei นะครับราคามือสามพัง พี่บอกเลยนะครับว่าใครจะซื้อ มาเล่นเพื่อเพื่อเล่นเกมเนี้ย พี่ไม่แนะนำเลยพี่ว่าไม่คุ้มครับ หนึ่งแหละตัวเกมไม่สามารถลง mod ได้ตัวเกมภาพก็ไม่ได้แบบว่า เอาจริงก็คือ มันปรับสุดได้แต่ถ้าปรับสุดทำใจกับเรื่องมือถือของน้องไว้ได้เลย <laughs> ไม่ลื่นแล้วก็พังแน่นอน สามถ้าจะซื้อมือถือใหม่มาเพื่อเล่นมันก็ต้องราคา สองหมื่น อัพซื้อคอมดีกว่านะครับ คือพี่มองว่าเนี่ยครับคือปัญหาหลักนะอือ ถ้าให้พี่สรุปนะครับ สรุปจริงๆเลยคนที่มีมือถือแล้วนะครับดูโมเดลไดโนเสาร์ต่างๆก็เดิมๆฮะไม่ได้ต่างเลยฮะถ้าสำหรับคนถ้าจะเอาดีก็คือในคอมสวยกว่าถ้าจะซื้อมือถือมาเพื่อเล่นพี่บอกเลยไม่คุ้ม เพราะตัวเกมนะครับก็ยังเสียเงินในการซื้อแมปด้วยนะครับ สองถ้าอยากเล่นจริงๆจะทำยังไง เล่นภาคเก่าดีกว่า จริงๆไม่เสียเงินแล้วก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม สามนะฮะ อยากเล่นมากๆจริงๆจะซื้อมือถือใหม่มาเล่นซื้อคอมดีกว่า นะนี่พี่สรุปให้เลยนะครับ สรุปแบบนี้เลยซื้อคอมมาเล่นดีกว่า น้องลง mod ได้นะฮะมีความหลากหลายมากกว่านะจากประสบการณ์นะครับอย่างที่น้องเห็นครับพี่เล่นมาหมดแล้วนะครับสำหรับเกม ark นะ เล่นมาหมดแล้วทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาค mobile นะฮะ ภาค Evo ของ พี ซี นะฮะล่าสุดภาค Ascended นะครับอันนี้ถ้าถามพี่ก็ Ascended คุ้มสุด เป็นภาคใหม่สุดจริงๆนะตอนนี้นะครับก็คือ Ascended ที่ใหม่สุดมี map ชื่อเดียวกันแต่สัดส่วนของ map อะไรต่างๆแตกต่างจากของเดิมมากครับ บอกเลยนะครับว่าถ้าจะซื้อมือถือมาเล่นใหม่ไม่คุ้ม นะครับส่วนตัวพี่การแนะแบบนี้นะฮะใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็พี่ไม่อยากให้น้องไปเสียเงินซื้ออุปกรณ์นะครับ มาเล่นเกม แล้วมันไม่คุ้มฮะพี่ไม่อยากให้น้องเสียเงินไปซื้ออุปกรณ์มาเล่นแล้วมันแบบว่าไม่คุ้มครับ จริงๆแถมมือถือน้องก็จะพังไวขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากมันใช้งานหนักเกินไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าน้องๆจะ ชอบนะครับ ในความคิดเห็นของพี่บ้างนะบางคนนะ แต่ถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้เรา ว่ากันไม่ได้เนาะในเรื่อง อ่าความชอบนะถ้าคนมีเงินเหลือจริงๆจะไปซื้ออุปกรณ์มาเพื่อเล่นภาคนี้จริงๆก็ไม่ว่ากันครับแต่ถ้าใครแบบว่า งบจำกัดแล้วก็ ไม่ได้มีเงินเหลือเยอะนะครับก็แนะนำว่าไม่ควรซื้อนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฮ่าก็ ถ้าถามพี่พี่ก็ไม่ซื้อนะครับพี่ไม่ซื้อแน่นอนฮะเพราะมันเป็นภาคเดียวกับในคอมแถมกราฟิกมันยังดูแย่กว่าในคอมด้วยนะครับ ถ้าจะเอามาเล่นนานๆ พี่เล่นในคอมดีกว่าเพราะว่ามันตัวเกมเดียวกันแล้วก็ในคอมเล่น mod ได้ด้วยนะฮะ แนวทางอะไรก็น้องๆไปดูได้นะฮะแนวทางเดียวกับในคอมเลยนะครับไม่ต้องไปดูของระบบมือถือโดยตรงก็ได้ฮะเพราะมันเป็นตัวเดียวกับใน พี ซี เลยนะแค่กราฟิกลดลงมาแล้วก็ลง mod ไม่ได้นะฮะ อืม ลง mod ก็ mod ตัวเดียวกับในคอมเลยนะครับหมายถึงการเสกสัตว์อะไรพวกนี้ พวก God Mode อะไรพวกนี้จะเรียกง่ายๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถูกใจไม่ถูกใจอะไรน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะแต่ถ้าถามพี่พี่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าไม่ควรลงทุนซื้อนะครับ มือถือเพื่อมาเล่นเกมนี้นะครับ ซื้อคอมดีกว่าจริงๆฮะแต่ถ้าวันหนึ่งเขาลดนะครับให้ ตัวเกมมันสามารถเล่นกับมือถือระดับกลางได้ พี่ค่อยมาทำคลิป ทีหลังนะฮะเพราะตอนนี้มันเล่นได้แค่ใน iOS นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับหากมีคำพูดใดไม่ถูกใจน้องๆนะครับก็หวังว่าน้องๆนะครับจะเข้าใจในเหตุผลของพี่นะครับโอเคแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ